โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม Soul Land Time Reversed นะ ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมโอเคก็มีตู้ปู่กระบี่แขนเดียวมานะครับผมก็ เป็น เอส เอส อาร์ กรอบสีส้มนะเออนะครับเป็น เอส อาร์ สีส้มนั่นเองเป็นตัวพิเศษระดับสีส้มนะ ก็ ถามว่าผมเอาไหมไม่เอาครับ เพราะว่าผมมีตัวดีๆอยู่แล้วนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวลดเสียง หน่อยก็แล้วกันโอเค อยากให้ทุกคนสนับสนุนช่องผมหน่อยนะ ก็คือให้ถ้าโฆษณาขึ้นใช่ไหมห้ามกดข้ามนะครับผมก็ ดูสักประมาณหกวิก็ได้นะเออหกวินาทีแล้วก็ค่อยกดข้ามก็ได้นะเออแบบนั้นจะดีมากเลยนะขอบคุณมากเลยนะสำหรับคนที่สนับสนุนในการดูวิดีโอช่องของผมนะครับถ้าใครไม่มีเงินในการ donate หรือว่า Super Thanks นะครับผมก็โอเคนะก็มีกิจกรรม ปู่กระบี่นะครับนี่เนาะคือรูปตรงนี้มันมัน รูปตรงนี้มันไม่ขึ้นอ่ะเออนะครับผมโอเคก็ผมได้ซื้ออันนี้มาแล้วนะครับนี่นะครับสามสิบอันนะ นะครับผมตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยแปดนะครับผมเก็บไว้รอตู้ครับไม่ว่าจะเป็นกรอบแดงที่ตัวที่น่าสนใจนะครับกรอบทองนะครับ อันเนี้ยผมจะดองยาวๆเลยนะดองไว้จนกว่าจะมีตู้ ตัวละครกรอบสีแดงเข้ามานะครับให้เดานะเสียวอู่อาชูล่าเข้ามาก่อนแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมโอเคก็ ที่เล็งไว้นะครับอยากให้เป็นตู้ของจูจูชิงร่างเทพนะเออเพราะว่าผมอยากปั้นตัวนั้นนะครับก็ถ้ามีตู้ปรารถนาเข้ามาก็อันนี้จะดีมากๆเลยนะแต่ว่าอยากได้ตู้เดี่ยวมากกว่านะครับเพราะว่าตู้เดี่ยวอ่ะมันเป็น ตู้ที่สามารถได้ อ่าตัวนั้นเลยนะครับถ้าเป็นตู้ปรารถนาใช่ไหมตู้ปรารถนามันจะเลือกได้นะว่าเราจะเอาตัวอะไรนะครับเออมันจะมีสองตัวให้เราเลือกเนาะ คือถ้าเราสุ่มใช่ไหมมันจะได้หนึ่งในสองตัวนั้นอ่ะเออนะครับสมมติว่าเราจะได้เราอยากได้จูจูชิงร่างเทพใช่ไหมแล้วอีกตัวหนึ่งมาปุ๊บอ่าโอเคจบละนะเพราะว่าผมเล็งจูจูชิงร่างเทพไว้แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันมาก่อนไงนะครับผมแล้วก็ดองอันนี้เรื่อยๆเลยฮะนี่ดองเรื่อยๆเลยฮะไม่ต้องสนอะไรละอันนี้ก็ login เจ็ดวันใช่ไหมเนี่ยก็จะได้มาอีกเจ็ดอันนะเออนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ มาเรื่องอันนี้กันหน่อยนะอันนี้ เออ อันนี้ก็ควรดองนะครับนี่นะครับไอ้โคมไฟนะผมว่ามันควรดองนะเออ แล้วทำไมผมไม่ดองนี่ครับเพราะว่า เนี่ยผมเอาเศษอันนี้นะเนี่ยประมาณ ได้มายี่สิบอันใช่ไหมแล้วก็มันก็จะได้มาอีกสิบอันเป็นสามสิบอันนะครับคือ ถ้าผมสุ่มถึง อ่าสามสิบอันก็ดีสิอันนี้ผมไปสุ่มอันนี้มาด้วยนะเนี่ยนะครับคือแบบโอ้โหนะคือถ้าจะเล่นจริงๆนะถ้ามันมีน้อยอ่ะก็ควรจะเล่นแค่ ให้มันถึงได้สามสิบเศษก็พอแล้วเนี่ยสามสิบเศษก็พอแล้วนะครับเออนอกนอกนั้นก็ดองโคมไฟไว้นะครับผมเพราะว่า อ่า ทำไมทำไมต้องดองไว้นะครับผมดองเยอะๆยิ่งดีนะครับดองเยอะๆยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะได้นี่เลยฮะมันจะได้โอ้โหแบบเยอะมากเลยฮะตั้งแต่นับตั้งแต่หนึ่งเลยฮะสิบเศษยี่สิบเป็นสามสิบเศษนะเออสามสิบเศษมาอีกก็เป็นหกสิบนะได้มาหนึ่งตัวละนะครับสามสิบเศษแล้วก็สามสิบเศษใช่ไหมสองตัวแล้วก็รวมหนึ่งร้อยก็เป็นสามตัวนะครับก็คือปั้นดาวได้สามครั้งเลยนะครับผมก็คือมันดีมากเลยนะสำหรับเศษอันนี้นะเราก็สามารถเลือกตัวที่เราจะปั้นได้เลยนะครับผมเออนะครับในส่วนนี้คือดีมากเลยนะครับถ้าจะดองเนาะส่วนอันนี้ ก็อันนี้แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะเล่นไหมเพราะว่ามันใช้เพชรเยอะมากเลยนะแปดพันเลยนะถ้าทุกคนดวงดีหน่อยนะครับก็จะได้เศษอันนี้มานะครับก็สามารถเลือกตัวที่จะปั้นได้เลยนะก็จะแนะนำนะครับผมเออแนะนำผมแนะนำเป็นถังอูถงนะครับเออถ้าเป็นตัว damage ใช่ไหมถังอูถงนะถ้าเอาไว้ตีบอสนะครับเป็นจูจูชิงนะครับก็ พี วี พี ก็ดีเช่นกันนะครับผมส่วนนิ่งลงๆนะครับในการ buff เลือดนะครับผมฮิวเลือดแล้วก็ buff damage ด้วยนั่นเองนะคือค่อนข้างดีมากเลยนะเออนะครับ มันทั้งฮิวอ่ะคือไออาวุธประจำตัวมันก็ทั้งฮิวนะครับเออนะครับส่วนนิ่งลงๆนะก็ทั้งแบบว่าทั้ง buff damage ทั้งฮิวด้วยนะคือมันดีไงนะครับ ก็ถ้าขึ้นหนึ่งดาวแดงใช่ไหมก็จะกลายแท้ในตอนเริ่มต้นเลยนะครับ เออโอเคก็อันนี้ถ้าดวงดีนะครับก็จะได้เพชรคืนนะครับเออได้เพชรคืนนะครับได้ชิ้นส่วนอันนี้นะครับเออในนี้อันไหนดีที่สุดสำหรับผมนะครับก็ถ้าดวงแย่หน่อยนะครับก็คือได้เพชรคืนแล้วก็ได้เศษอันนี้นะครับนี่นะครับถ้าดวงดีมากกว่านี้นะครับได้พวกนี้เลยฮะแต่ว่ามันได้ยากมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเป็น skin ของตัวละครเราเนาะเออนะครับมีร้านค้าให้ด้วยนะครับนี่นะครับเราต้องได้เหรียญอันนั้นมาก่อนนะคืออันนี้ค่อนข้างดีเลยนะเออนะครับถ้าเราได้สองเหรียญใช่ไหมโอ้โหได้ตั้งเก้าสิบชิ้นส่วนเลยนะคือแบบโอ้โหมันโคตรดีเลยอะแต่ว่าโอกาสได้เหรียญเนี่ยคือ ต้องเป็นสายเติมเท่านั้นนะเออถึงจะได้เนี่ยดูดูนะครับโอ้โหแบบ ถ้าเป็นสายเติมรวยเลยอะไอกิจกรรมเนี่ยนะครับ โอเคก็ อ่ะเรามาดูที่ปู่กระบี่กันนะครับก็อันนี้ผมตีไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าก็ได้มาแค่สามสิบห้าล้านไหม damage แค่สามสิบห้าล้านนะครับแต่ว่าถ้ามีอันดับหนึ่งอันดับสองมาตีนะครับก็ผมก็จะตกนะครับผมเออผมอาจจะตกอันดับเป็นอันดับสามก็ได้นะผมจะอยู่อันดับสามนะครับเออนะครับนี่ผมอยากปั้นนิ่งหลงๆนะครับเอ้ยไม่ใช่ผมอยากปั้นจูจูชิงนะครับผมนี่นะครับให้เอามาตีบอสนั่นเองนะผมคิดว่าตัวเนี้ยทุกคนน่าจะเอามาตีบอสกันนะครับผมไม่ว่าจะตีลิงตีตีวัวอสรพิษมรกต หรือไม่ก็ตีกิจกรรมอื่นๆอ่ะที่มันเกี่ยวกับการเป็นบอสอ่ะเอออันนี้ถือว่า ดีมากเลยนะทุกคนเออนะครับคือน้องอ่ะตีแรงมากแถมข่วนรัวเลยอ่ะทุกคนถ้าคือถ้าไม่ปั้นตัวนี้ก็เป็นไต้มูไปก็ได้ครับไต้มูไปก็ข่วนรัวเหมือนเหมือนกันนะ คือไต้มูไปเนี่ยข่วนรัวเหมือนกันนะครับนี่นะครับเออถ้าดาวเยอะเนาะคือเห็นเขาปั้นเป็นสองดาวลุงอ่ะแล้วแบบมันข่วนรัวมากเลยอ่ะเออนะครับสองมันต้องห้าดาวแดงขึ้นไปอ่ะมันถึงจะแรงนะส่วนจูจูชุงทุยจู จูจูชิงนะครับผมเออเรียกว่าน้องแมวก็แล้วกันนะเออนะครับส่วนน้องแมวเนี่ยนะครับก็คือสามดาวเหลืองก็ข่วนแรงแล้วนะเออนะครับถึงจะไม่ถี่เท่าไหร่ก็เถอะนะแต่ว่ามันต้องเป็น สองดาวขึ้นไปนะครับเพราะว่า turn แรกอ่ะมันจะเปิดเป็นกายแท้เลยเนาะนะครับเอ้ยถ้ากายแท้โอเค turn แรกนั่นแหละถูกแล้วนะครับก็คือรอ รอ turn แรกเนาะเออนะครับถ้าเริ่มต้น turn เลยนะก็เหมือนกับนิ่งหลงๆนะเออถ้าเริ่มต้น turn เลยนะครับเริ่มต้นก็เปิดกายแท้เลยมันต้องขึ้นหนึ่งดาวแดงอ่ะเออประมาณนั้นนะถึงจะเปิดกายแท้ได้เลยนะเออนะครับถ้าเปิดกายแท้ได้เลยคือดีมากเลยฮะสมมติว่าถ้าจูจูชิงเปิดกายแท้ได้เลยใช่ไหมแล้วแบบโอ้โหคิดว่าจะเป็นไงล่ะข่วนรัวจัดอ่ะเออข่วนตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะทุกทุกคน เออนะครับเออ นี่ก็ลองตีอีกรอบหนึ่งนะ คือ อันนี้ต้องมีสายป้องกันดีๆนะเออผมสายป้องกันของผมเป็น เนี่ยหนึ่งดาวแดงเนี่ย เปิดกายแท้ในรอบแรกเลยนะเออนะครับ รอบแรกคือเปิดกายแท้เลยนะ ถ้าขึ้นหนึ่งดาวแดงนะครับ นี่นะโอเค คือการ buff โล่ของผมก็คือเป็นของปีปีตงนะครับเออปีตงมัน buff โล่ให้นะเป็นหลอดเลือดเหมือนโล่อะนะครับ ปกติโล่อะมันจะขึ้นกลมๆนะเออเหมือนแบบปอไส้ซีอะไรพวกนั้นอะนะครับ ดูปู่กระบี่ ฟาดไป มีคนบอกว่าปู่กระบี่กรอบทองมันแขนเดียวไหม ปู่กระบี่กรอบทองมันก็คือร่างเทพไงร่างเทพมันก็โหดกว่าพวก ปู่กระบี่แขนเดียว อันนั้นอีกอะ กรอบส้มอะเออทุกคนนะ โอเค ก็มีคนแนะนำว่าให้ใช้เป็นอ่าทูตสวรรค์กรอบทองนะเออผมก็ใช้ละนะครับ คืออีกประมาณสองเศษเองมั้งเออผมไม่รู้ว่าจะหาสองสามเศษหาจากไหนนะเออก็รอในส่วนของสำนักถังเลยนะก็เศษอยู่ตรงนั้นแต่ว่าต้องใช้เวลานะคือแบบทูตสวรรค์เนี่ยผมจะเป็นสามดาวแล้วไงนะครับเออมันจะเป็นสามดาวแล้วนะครับ โอเคข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้เพิ่มมาหน่อยนะ เมื่อกี้สามเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเออเพิ่มมาหน่อยนะแต่ว่าคนอื่นก็น่าจะแซงได้เนาะ เออ เอ้ยคนนี้พลังใกล้เคียงผมเนี่ย อันนี้น่าจะเซิร์ฟเดียวกันไหมเออเออเซิร์ฟเดียวกันนะโอเคผมอยากลองสู้ดูอะ น่าจะแพ้ <laughs> เออน่าจะแพ้นะดูทูตสวรรค์กรอบทองเขานะคือแรงมากเลยอะทุกคน นะคือแบบ ดูทูตสวรรค์กรอบทองเขา มันจะตีผมได้ขนาดไหนนะครับโอ้โหเลื่อนไม่ลดเลยฮะโอ้โหอาวุธลับเขาอย่างโหด โอ้โหดจัดโอ้โหผมตายแล้วเนี่ยนี่ครับคือ ถึงจะเปิด อันนั้นก็แบบเขาโหดอะทุกคนเนี่ยคนคนนี้แซงอ๋อเดี๋ยวนะ ผมชนะได้ยังไง ผมชนะได้ยังไง ผมชนะได้ยังไงก่อนดูนะดูตัวละครเขาอะ ดูตัวละครเขาดูดิ นี่ครับก็เป็นสายป้องกันเป็นช้างเนาะโคชสารนะครับก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะ หรือว่าตัวนี้เขาตายก่อนนะตัวนี้เขาตายก่อนเหรอ นะครับถ้าตัวนี้เขาไม่ตายอ่ะผมทีมผมน่าจะไม่รอดอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงนะเออผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับมันดูตรงไหนหรอวะน่าจะเป็นอันนี้ปะ แล้วก็ อันนี้ไหม ไม่รู้อ่ะ เออนะผม มันดูยังไงวะ มันดูย้อนหลังยังไงอ่ะเออผมไม่รู้อ่ะว่าเรา ดูย้อนหลังในการ พี วี พี ยังไงนะ อ่า โอเคก็ไม่เป็นไรเนาะ เมื่อกี้ ถ้าทูตสวรรค์เขาไม่ตายทีมผมน่าจะเดี้ยงไปละเออนะครับคิดว่าผมต้องเอาเดี๋ยวนะผมก็เป็นแบบนี้นี่ มันต้องเอาปีตรงมาอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้อง buff โล่ก่อนนะครับเออ buff โล่ก่อนแล้วก็เป็นนิ่งลงลง buff damage แล้วก็ heal นะครับผมเออนะครับส่วนอันนี้ก็ทำให้คนอื่นติด debuff เนาะนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลยเนาะ เราจะปั้นแบบเราจะวางแบบนี้ก็ได้หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมกลัวถังซานมันตายก่อนไงนะครับ แต่ว่าการเพิ่มเลือดมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมตู้ปู่กระบี่เนาะผมไม่สุ่มนะเออผมไม่สุ่มบอกเลยว่าไม่สุ่มนะครับ แล้วก็ มีการตีของตีปู่กระบี่นะครับ แล้วก็มีการแจกตัวละครนะครับ ถ้าเรารอเวลานะครับ ผมประมาณ สองสาม วันก็จะได้ละหนึ่งตัวนะครับเออได้หนึ่งตัวแล้วก็ได้เพชรด้วยเนาะเออนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะ ก็ส่วนอันนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอันนี้เลยนะผมเอานี้มาก็แล้วกันนะครับห้าอันเนาะ ห้าอันนะครับ คุ้มๆนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เอามาเลยนะนี่นะครับ เออเอามาเลย ก็อันไหนคุ้มในเนี้ย อันไหนคุ้มในเนี้ย ผมคิดว่าอันเมื่อกี้นะครับ เนี่ย อัน ตัวสุ่มตัวพิเศษนะครับ ดีนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ ผมนี่เอาไว้สุ่มอุปกรณ์ประจำตัวนะครับ ผมอาวุธประจำตัวนะ ก็แล้วอันอื่นมีอันไหนอีกไหมอันนี้มั้งนะครับเออเอาไว้เลือกแบบสายค้อนเลือกถังซานอะไรเงี้ยเอาไว้ปั้นนะครับ ผมเออพวกนี้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะคิดว่านะครับ ถ้าเรามีกระดูกสีส้มอยู่แล้วอะแล้วเราก็แค่ตีไปถึง อ่าบวกยี่สิบนะบวกยี่สิบเราก็จะได้สถานะพวกนี้แล้วนะเราก็จะสามารถรีสถานะได้แล้วอะเออประมาณนั้นนะคือมันแพงอะทุกคนเนี่ยเหรียญเนี้ยมันมันแพงนะครับ เออคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ